ตรงนี้แหละ <laughs> บ้าบอเดี๋ยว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  โดน ฟิว โจมตี เอาเลยนะก็ดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช็อกโก้นะฮะตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม ARK Survival Evolved กันเหมือนเดิมนะครับผมโอเคคือตั้งแต่อัพเลเวลมาเนี่ยก็ยังไม่ทำอะไรต่อเลยนะฮะกะว่าจะไปจับ Griffin อย่างเดียวเลยงั้นคลิปนี้เราก็จะไปจับ Griffin กันนะครับผมอย่างแรกเลยคือต้องเตรียมของไปก่อนนะ Griffin เนี่ยมันต้องทำให้สลบก่อนแล้วเราค่อยยัดอาหารให้มันได้นะครับผมสิ่งที่จะทำให้มันสลบได้นั้นก็จะใช้เป็นอันนี้แล้วกันนะก็คือแบบปืนไรเฟิลปืนยาวธรรมดานี่แหละแล้วก็มีลูกอันนี้นะครับผมลูกยาสลบธรรมดานั่นแหละนะฮะแล้วก็ส่วนอาหารที่จะให้มันเนี่ยก็แนะนำให้เป็น kibble เลยเพราะว่าเนื้อปกติเนี่ยมันจะไม่กินมั้งนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมส่วน kibble เนี่ย ของก็มีประมาณนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเอาถ่านออกก่อน เออไข่เหลือไข่ด้วยไข่ของมันเนี่ยมันจะกินเป็นไข่ของเอ่อ ตัวอัลโลซอรัสนะฮะ นี่นี่ไงไข่ของอัลโลซอรัสอันนี้นะฮะ แบบนี้ก็สะสมเอาไว้อะ ตัวมันเอาไปทิ้งไหนไม่รู้จำไม่ได้ละ ทำไปสัก ห้าอันดีปะเฮ้ยอันนี้เอาไปหมดเลยดีกว่าโอเคของก็มีประมาณนี้แต่ขาดอีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือเป็น เอ่อ cooked prime meat อ่ะก็คือแบบเนื้อน่องย่างนะครับผมต้องไปหาเนื้อน่องก่อน หาเนื้อน่องเนื้อน่องหาจากไหนก็เคยสอนไปแล้วนะจากอีตัวใหญ่ๆเนี่ยแล้วก็มาเผามาย่างโอเคเลยขี่ตัวนี้ไป วายไม่เจอสัตว์ตัวใหญ่แต่เห็นงูนะฮะงูเนี่ยมันก็ drop ให้เหมือนกันเดี๋ยวก็จะไปลองฆ่างูดูเผื่อได้สักอันนะฮะโอเคไหนล่ะ เฮ้ยลงน้ำเหรอ เฮ้ย ไอ้น้องพี่ไม่ค่อยสันทัดกันในน้ำ อุ้ยอุ้ยมันไล่ว่ะ อ๋อมันไล่ตัวพาราโซเลอร์พาราเซอร์ไปโอเคไม่เป็นไรแล้ว เนี่ยตัวเนี้ยก็เอาประจำเลยตัวนี้นะฮะในการหาเนี่ย พาราเซเรียมพาราเซเทเรียมอะไรไม่รู้ เอ้ย เอ้ยยูโรยูโรกระปุกตกใจหมด ฮะ น้องวิ่งหนีเหรอ เฮ้ยเฮ้ยสองเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าไม่เอาไอ้บ้า โอ้โหโอ้ สลบนะอย่า เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นงูเห็นงูอยู่ เห็นเห็นงู เสือกมีแบบเออ โอ้โหดีนะใส่ชุดเกราะมาเดี๋ยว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 นกพี่ไอ้น้องนกพี่ อีงูบ้านี่ไงได้แล้วนี่ไงเนื้อน่องฮะเอาไปย่าง ย่างที่เตาอะ เสียงอะไรวะ เฮ้ยยังไม่หมดเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไหวไม่ไหวไปก่อน เฮ็ดนกจะตายแล้วโอเค หาจิกซาก หิวเลือดสิน้อง มีซากอะไรให้จิกปะ โอเค แค่นี้พอ โอเค ไม่เป็นไร เฮ้ย เกือบตาย โห ว่าจะเอาพาราเซอร์เรียมตัวนั้นนะ แต่ว่าได้งูมา โอเค ไม่เป็นไร แบบนี้ก็โอเคเหมือนกัน เราก็เอาอันนี้ไปย่างนะ เราก็ไปใช้ทำคิวโบ มีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่โก้แบบว่ามันน่าจะต้องใช้นะ ก็คือเป็นยาคูณสิบ เห็นเขาบอกว่ามันช้ามากๆเลย เพราะงั้นเนี่ยโก้จะเอายาคูณสิบไปด้วยเนี่ย แล้วก็มาเผามาย่างเนี่ย ใส่เข้าไปนะ กดไลท์ไฟปุ๊บ แค่นี้แหละ อันนี้ก็ใส่ไปเลย เราก็รอให้มันสุกนะ มันจะขึ้นแบบม่วงๆอย่างเงี้ย รอจนหมดเวลาที่มันนับถอยหลังเงี้ยนะ แล้วเปิดรอเลยเนี่ย อยู่ตรงนี้เนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นเนี่ย คุกเคสพามิฟก็คืออันนี้ ในการเอาไปใช้นะครับผม ก็จะทิ้งอันนี้ไว้เพิ่ม โอเค แล้วก็เอาอันนี้เข้าไปเนี่ย คุกเคสพามิฟของเรา ของก็มีประมาณนี้เลยนะครับผม สิ่งที่หลักๆเลยนะฮะ ก็คือไฟเบอร์กับไม้ แล้วก็เป็นอันนี้อาซาวรูทหรือว่าเป็น หัวมันฝรั่งฮะ อันนี้หาได้จากการปลูกเอาเท่านั้นนะ อันนี้เป็นเมโจเบอร์รี่ เบอร์รี่ม่วง แล้วก็น้ำขวดเดียวพอ พี่โก้ใส่ไปสามขวดเนี่ยเพราะว่าจะทำหลายอันประมาณนี้ ไข่อโลซอรัสสักหนึ่งฟอง แล้วก็อันนี้สักอันหนึ่งเนี่ย กดไลท์ไฟ พอกดปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นสีม่วงอย่างงี้ ก็คือแบบรอให้มันทำจนเสร็จนะฮะ โอเคจะได้แล้วอันนี้เนี่ย โอเคได้สองอันเลยนะฮะ กดพุช ดับไฟก่อนเนี่ย อันนี้ก็ดับไฟ โอ้โห คุ้มแล้วเนี่ย ไปลูกเดียวเนี่ย ชึบ โอเค อันนี้ก็ทิ้งไว้เลย ก็จะทิ้งไว้เลยนะ เอาเข้าไป คราวนี้เนี่ยพอทิ้งของเกินไว้นะคะผมมันก็จะแบบทำให้เรื่อยๆเลย สำหรับหัวมันฝรั่งนะ ก็ปลูกเอา เนี่ยหน้าตามันจะเป็นประมาณเนี้ย เอามาปลูกในกระถางแบบ เละขอบนะ กระถางใหญ่เนี่ย กดเข้าไปนี่ อันนี้คือเป็นซีดของมันนะครับผมในการเอามาปลูก คิดประมาณนี้แหละ เออ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องเอาไว้ ลืมลืมลืม นี่เลย ยาคูณสิบนะ เอาชูตติ้งปาล์ม เอาไปสักสองอันพอ สองอันนะ แค่นี้แน่พอ ของอะไรไปเยอะแยะ ขอเก็บของแป๊บนึงเนี่ย โอเค อันนี้ก็ได้แล้วนะครับผมสำหรับ เอ่อ คิวโบของอัลโลซอรัสนะคะ เมก็ได้สามอัน โอเค เราก็ปิดไว้เลย เก็บอันนี้ก่อนเดี๋ยวมันเน่านะ กับไข่ โอเค จะเอาไปกี่อันดีอะ ชึบ ชึบ ก็จะเอาไปสักสิบเอ็ดกันก่อนนะฮะ กันไว้ก่อนอะประมาณนี้แหละ ส่วนที่ขี่มันเนี่ย มันน่าจะขี่ได้เลย ไม่ต้องใช้แบบอานขี่มั้งนะฮะ แล้วเราก็จะไปกันเลย จุดมุ่งหมายของเราที่จะไปนะครับผมก็จะเป็นส่วนของ ยอดภูเขาฝั่งฝั่งเขาเกาะคาโน่อะฝั่งเกาะคาโน่อะโอเคเดี๋ยวเดินทางไปเลยนะครับผมเจอกันที่นู่นเลยโอเคนะฮะตอนนี้ก็เดินทางมาใกล้จะถึงเขาลูกนี้แล้วนะครับผมนี่ประมาณตรงนี้เนี่ย นี่มันจะอยู่ติดติดอ่าแถวแถวเกาะคาโน่อะใกล้ๆเกาะคาโน่นะฮะ ซึ่งอี Griffin เนี่ยมันจะหาได้แถวแถวเขาลูกนี้เท่านั้นแล้วก็อีเขาเล็กๆอ่ะที่อยู่ข้างกันเล็กๆแค่นั้นนะนี่ไงเจอตัวละ ส่วนตัวที่โก้จะเลือกจับนี่โก้จะขอเลือกเป็นตัวเมียแล้วกันนะฮะก่อนอื่นเลยเราต้องเข้าไปดูใกล้ๆก่อนว่ามัน respect เราไหมก็คือแบบมันเคารพนับถือเราไหมอะไรประมาณนี้เนี่ย <laughs> ตกใจเสือโอเค <laughs> ลืมไปหมดเลยอีเวนเอ่อต้องเข้าไปดูก่อนว่ามัน respect เราไหมนะ โอเค respect you ก็คือแบบว่าเอ่อมันนับถือคุณอะไรประมาณนี้คุณสามารถขี่มันได้นะฮะส่วนตัวนี้เหรอ อันนี้ก็ respect you เพราะว่าเลเวลโก้เก้าสิบแล้วนะฮะส่วนเลเวลที่จะพอขี่ได้เนี่ยประมาณแปดสิบห้าถึงขึ้นไปอะไรประมาณนี้ มันถึงจะแบบ respect you แล้วขี่ได้แต่ถ้ามันแบบขึ้น don't respect อะไรเงี้ยนะฮะมันจะขี่ไม่ได้นะครับผมก็จะหาเลือกขี่ตัวดีๆก่อนโอ้โหสามตัวอีบ้าเดี๋ยวใจเย็นไอ้น้องเออไม่หล่อเลยเนี่ยเดี๋ยวต้องหาอะไรให้มันล่อล่อให้มันตีก่อนนะเราเราค่อยแบบลงยิงได้อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เยอะเกินสามตัวขอตัวดีๆสักตัวดิ อยากได้ตัวเมียจะได้เอาไข่มันไปทำคิวโบแล้วก็จับเป็นอ่าตัวอะไรวะ อีที่มีเขาอะยูนิคอร์นเออ จะได้ไปจับยูนิคอร์นที่ขังไว้เนี่ยอยู่ไหนละโอ้โหน้องอยู่นู่น เดี๋ยวโก้จะยิงเลยดีไหมอะ ยิงเลยดีไหม คือไปดูของคนอื่นมา ของฝรั่งอะเขาแบบว่าทำกรงเป็นประตูนกอะไรเงี้ย เราค่อยยิงมันจะได้ยิงง่ายๆเนี่ย โอ้โหข้างล่างอย่างแจ่มเลย อือหืออยากได้สักตัวจังเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเลือกดีๆก่อนแน่ เอาสักตรงนี้ได้ปะ ตรงนี้น่าจะยิงได้อยู่เอาตัวไหนดีวะ มันต้องแบบหาถ้าไม่ทำเป็นกรงขังเหมือนเขาเนี่ยมันต้องหาตัวล่อนะแล้วค่อยยิง เออ ปะเอาก็เอาวะ ห้าวนะเนี่ยห้าว อยากได้อยากบวก ตัวสีขาวโคตรแจ่มอะสีขาวโคตรแจ่มอะเอาสีขาวดีกว่า ยิงโดนไหมโก้จุ ไม่โดนเหรอ โอ้เสียดายอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจุ ไม่โดนว่ะอะไรเนี่ย ยิงโคตรกากเลย เออเล็งดีๆสิ จุ ไม่มีเสียงตอบรับโอเค <laughs> สงสัยไกลเกินไป ต้องไปใกล้ๆเนี่ย สีขาวโคตรแจ่มอ่ะ โอ้โหสวยมาก มันสวยมาก เอ้ย save save สีขาวโคตรแจ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องบินไปล่อสีขาวเนี่ย สีขาว respect เราไหม โอเค respect level สี่ด้วย คือก็เล่นเซฟไวซี่นะฮะ ก็จะเวลสัตว์น้อยๆหน่อย แต่ก็แจ่มๆอยู่ได้ โอเคล่อมาสัก อู้เอาตัวเดียวมาทั้งฝูงทำไม ไอ้น้อง นี่ไง เฮ้ยข้างล่างก็มีสีขาวว่ะ ข้างล่างก็กำลังบวกเลย ยิงได้ด้วย ยิงง่ายด้วย เอาสักตรงนี้แล้วกันนะ เราจะหันกลับไป จริงตัวไหนก่อนดี เอาสักตัวสีขาวแล้วกันนะ ชื่อ เอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นี้สีขาวเหมือนกัน คิดผิดปะเนี่ย ไม่เอามาเนี่ย จุ ไม่โดน อีบ้า คือน่าจะคิดผิดอะไม่เอากรงขังมานะฮะ นิ่งๆสิจะยิงถูกไหมเนี่ย เฮ้ยถูกอยู่ ถูกครั้งหนึ่ง เฮ้ยถูกครั้งหนึ่ง นิ่งๆน้อง ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษอีเดี๋ยว ไอ้น้อง อย่า เดี๋ยว นี่นี่นี่มาตีตัวนี้เหรอ มามามาตีตัวนี้เหรอ อ่าอ่าตีไป พี่จะลงจับ สวย อย่างนั้นแหละ อะไร โอ้ อีกระโปรงนี่ ฆ่าสิ โอเค เรียบร้อย หวังว่าจะฆ่าไม่ไม่เสร็จนะ โอเค ตรงนี้แหละ บ้าบอ เดี๋ยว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 ยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อม โอ้ไอ้นั้นก็รีบตายจังเลย นี่นี่นี่มาตีตัวนี้เหรออะ เนี่ย พวกไทเซอร์ท็อปอะไรพวกเนี้ย มา มา เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ไอ้น้อง นั่นแหละดี โอเค ประมาณนี้แหละดี ดี แจ่มไหมหนู ตีไป ตีไป อย่าเสือกตายนะ อย่าเสือกตายนะ ร้องหน้าเนี่ย เฮ้ย ยิงยากว่ะ ลุงงี้ทำอันนั้นมันดีกว่า กรงขังอะ ไม่โดนเว้ย มันต้องใกล้ๆใช่ปะ ไม่โดนเว้ย เฮ้ย โอเค โดนแล้ว โอ้โดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้ว ไม่โดน เฮ้ย อีแมลง แมลงบ้านี่ เออ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย โอ้ ก็รีบจัดการจังเลยเนี่ย คนยังไม่พร้อม เออ พลาด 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 โก โก พลาด โก พลาดอย่างแรงเลยแหละ ตามมา ตามมา ไอหาตัวให้มันตีอีกอะโห ตีแรงนะเนี่ย เก็บแป๊บเดียวตายหมดแล้วเนี่ย สามตัว อุตส่าห์หามาให้ ตัวไหนตีแรงๆวะ อ่ะ ตีหมูไป เอาไหม นั่นไง โห เด็กแค่นั้นก็ไปตีเนาะ เนี่ย มาตีหมูเนี่ย ตีหมูสองตัวเลยเนี่ย เฮ้ย ยู เฮ้ยบอกให้ไปตีตัวอีหมู บ้าบอคอแตกเดี๋ยว เฮ้ยชาติไหนจะจับได้เนี่ยโอเคงั้นทิ้งระยะห่างเนี่ยเราก็ยิงเอา สักนัดสองนัดก็ยังดีอ่ะ เออความไม่เตรียมพร้อมอะไรของโก้นี่แบบอุปสรรคชิบหายเลย น้องผมก็บินเร็วจังเว้ย อีกข้างบนก็มีอีกดักหน้าดักหลังอยู่ได้ เอาตรงไหนดีวะตรงนี้แล้วกันตรงนี้ได้อยู่ เชือบ มาสิครับ โก้หล่อเล่นเดี๋ยวหล่อเล่นเฮ้ย กว่าจะยิงมันสลบนี่ตายก่อนปะเนี่ย อีดเดี๋ยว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 ขอสักนัดเถอะขอสักนัดเน้นสักดอกสองดอกนะ ค่าสรุปมันจะแบบไม่ต่อเนื่องอะ มา เออสักประมาณนี้ประมาณนี้ก็ได้ ประมาณนี้ก็โอเค ยิงหนึ่งนัดเราก็บินหนีอย่างเงี้ย เออตรงไหนว่างๆวะตรงนี้ว่างๆแล้วกันนะ จืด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 ตามมาไหม ตามมาอยู่บินเร็วจังเว้ย อีนี่บินช้าหรืออีนั่นบินเร็ววะ โอเค เอาโก้ใส่ลูกสิโก้ เชี่ยไม่ทัน เย็ดเป็ดไม่ทันแล้ว ไม่ทัน เฮ้ย น้องนี่ก็รีบจังเลยเว้ย เออให้ตั้งตัวหน่อยไม่ได้เหรอ ชาติไหนจะจับได้เนี่ยลีลาอยู่ได้ โอเคตรงนี้เราหันกลับไปยิง อืมก็มาดิครับ ก็มาดิครับยิงไม่ออกครับยิงไม่ออกครับ เฮ้ย เฮ้ยโอเคเปล่า โอเคไหม จะบินหนีเหรอ ไม่ไม่ไม่บินหนีไม่บินหนีมีของให้ตีเยอะอยู่ลงตรงนี้แหละ เอ้ยเปลี่ยนกระสุนสิเฮ้ย เปลี่ยนกระสุนสิเฮ้ย โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหโคตรมั่วโคตรมั่ว อีเสือกับอีนี่ โอ้ยน้อง นี่ไงตัวพวกนี้เนี่ยเป็นสเตโกซอรัส ให้มันช่วยแล้วกันสเตโก แทงให้พี่หน่อยพี่จะยิง เน้นๆไม่โดนเว้ย เบื่อ เบื่อมันเจ็บของยาก โดน เอาสิครับอย่าขวางทางพี่สิเออ โดนก็เอาสิครับ ก็เอาสิครับ ไอ้ยะ โดนเอามาดิครับ โดนก็มาดิครับก็มาดิครับจะบินหนีเหรอน้อง บินหนีเหรอ บินหนีจริงด้วยอีเวนเดี๋ยว ไม่โดนเว้ย เฮ้ยนกอยู่ไหนวะ โอ้บินหนีจริงจังด้วยวะ บินหนีจริงจังด้วยวะ บินไกลด้วยเนี่ยอีชิบหาย เดี๋ยว ขอพี่ใส่ลูกก่อนไม่ได้เหรอ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว พลาดเลยเนี่ย พลาดเลยเนี่ย ใส่ลูกซิโก้ เอ้าหาย เวรกรรม เย็ดเป็ดแล้ว เย็ดเป็ดแล้ว เดี๋ยว น้องหายไปไหนวะ อ๋อ อยู่นู่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปบินล่อมันใหม่เนี่ย แล้วก็แบบ เออ มานี่ นี่ ไล่พี่ไหม ไล่ไหม ไม่ไล่เหรอ เอ้าไอชิบหาย เดี๋ยว มัน <laughs> จะไปอย่างงี้เลยเหรอ ไอ้บ้าเอ้ย อย่าบอกนะว่าได้จับตัวใหม่เนี่ย ไม่ไล่วะ ไปเลยวะ เออว่ะ พลาดว่ะ ไปเอากรงขังก็ได้มั้ง โอเค เดี๋ยวโก้จะกลับไปทำกรงขังดีกว่านะ เป็นประตูอะไรอย่างงี้ โอเค โอเคนะ ตอนนี้โก้กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยนะครับผม เมื่อจะมาทำเป็น ทำอะไรวะ เพื่อที่จะมาทำ เอ่อ กรงขัง เออ กรงขังของ Griffin นะฮะ จะได้เจ็บยิงง่ายๆ แล้วมันไม่หนีด้วย เออ โง่ โง่นิดนึง ก็กรงขังนี้นะฮะ มันจะทำจาก dinosaur gate นะครับผม เดี๋ยวโก้ต้องดูก่อนว่าอยู่เลเวลไหนเนี่ย ก็จะทำเป็นเลเวลหิน ไม่ใช่เป็นของหินไปนะฮะ เอ่อ นี่ไง dinosaur gate stone dinosaur gateway ก็คือแบบว่าเป็นประตูไดโนเสาร์ใหญ่ๆนะฮะ อันนี้เลเวลยี่สิบเจ็ดนะครับผม ปลดล็อกอันนึง แล้วก็อันนี้จะเป็นประตู อันนี้เป็นโครงมัน แล้วก็จะมา craft ที่โตสมิตี้ใช่ปะ ปะวะ หรือว่าในตัวเราเลย เดี๋ยวโก้ดูก่อนเนี่ย โอ้โอ้เห็นแล้ว เห็นแล้ว นี่ไง dinosaur gateway เออ อันนี้ก็คือใช้หิน โอ้โห โอ้ คือจะทำอันนี้นะครับผม โครงไปสักสี่อัน แล้วส่วนอันนี้เนี่ย เอาไปสองอัน สองอันก็พอใช่ปะ โอเค เดี๋ยวจะหาหินก่อนเนี่ย ตรงนี้มีไปเอ่ย หินมีเยอะอยู่ แล้วก็ไม้ ใช่ปะ แล้วก็ อ่า แทสนะฮะ เอ้ย แทส นี่ เอ้ย ของเต็มบ้า เอานี้ออกก่อนนะฮะ แล้วก็แทสเข้าไปปุ๊บ นี่ทำนี้สี่อันนะ เดี๋ยวคราฟดูก่อนว่าได้กี่อัน อันเดียวเหรอ แล้วก็ขาดไม้ เพิ่มไม้เข้าไปอีก แล้วก็ทำอันที่สอง อันที่สาม อ่ะฮะ ขาดหินละ ขาดหินเอาหินเข้าไปอีก ก็ได้เป็นอันที่สี่ โอเค ทำอันนี้สี่อันนะฮะ แล้วก็มาทำอันนี้ หินหมดว่ะ เย็ดเค เออ หินอยู่นี่มีปะเอ่ย อืม หิน นี่ไงหินมีอยู่ ก็เอานี้ไปสักสองอันนะ หนึ่งอัน สองอัน โอเค ขอแค่นี้ แล้วเราก็จะไป ไปวางเนี่ยเราก็ล่อให้มันเข้ามาในกรงแล้วเราก็ยิงฟรีๆเอาประมาณนี้เนี่ย เอาอันนี้เก็บไปไว้ ชึบ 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 โอเคประมาณนี้โครงสี่อันนะประตูสักสองอันเดี๋ยวขอดูประตูก่อน เออประมาณนี้แหละไม่วางไม่วางโอเคเดี๋ยวจะไปเลยนะฮะเดี๋ยวขอนอนก่อนดีกว่าพรุ่งนี้ค่อยไป อ่าตอนนี้ก็มาถึงที่ภูเขาเรียบร้อยนะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องหาทำเลดีๆในการวางกรงก่อนนะครับผมที่แบบจะไม่มีสัตว์มากวนนะฮะตอนที่แบบเรายิงสัตว์สลบอะไรประมาณนี้หาดีๆก่อน ตรงไหนดีเอาตรงนี้ไหมมันอยู่ใกล้ดีอะ ตรงข้างล่างนี่ก็ไม่มีอะไรกวนด้วยโอเคเดี๋ยวกูจะวางแถวๆนี้แล้วกันนะฮะโอเคตรงนี้แล้วกัน แล้วก็เปิดมาเลย เออกระเป๋ากระเป๋าอยู่นี่เริ่มวางอันนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ นี่อันนี้เป็น dinosaur gate นะครับผมก็จะวางสัก ปึ้งตรงนี้แล้วก็อีกหนึ่งอันใกล้ๆนี่ ไม่ใช่ไม่ต่อกันสิ เออมันต้องวางไงวะชิบหายละ ไม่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 ติดต่อกัน มันห่างกันสักนิดนึงอะ ห่างกันนิดนึงนิดนึงนิดนึง ประมาณนี้ได้ปะ ประมาณนี้ได้ปุ๊บไหนดูดิ ห่างไปปะวะ ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่นะฮะเดี๋ยวโก้จะวางอันนี้เป็นประตูนะครับผมกั้นไว้ด้านหนึ่ง ปุ๊บ อันเดียวพอนะกั้นไว้ด้านหนึ่งแล้วก็เปิด เข้าเปิดออกโอเคประมาณนี้ได้อยู่ ความห่างประมาณนี้ได้อยู่ได้อยู่แล้วก็วางเพิ่มเลยครับผมอันนี้ เชิบ ออกมาสักนิดนึง โป๊ะเข้าไปแล้วก็อันนี้เอวมาอีก อีกโป๊ะส่วนอันด้านสุดท้ายตรงนี้นะครับผมก็จะวางเป็นอันนี้ก็คือเป็นเกตเกตอันสุดท้ายอะ หันหันมาฝั่งนี้ดีกว่ามันจะได้ติดอันสุดท้ายนะฮะ ป๊อปเนี่ยแค่นี้ประมาณนี้ได้แล้ว นี่ก็เปิดไว้ข้างหนึ่งนะครับผมให้มันเข้ามานะ บินเข้ามาปุ๊บเราก็ออกไปฝั่งนี้เราก็วิ่งมาปิดตรงนี้ล็อกไว้เออเราก็ยิงมันรัวๆเลย โอเคเดี๋ยวก็จะเริ่มทำแผนการเลยนะฮะ เอ้ยน้อง ต้นไม้บังเว้ย เดี๋ยวยิงจากตรงนี้โดนอยู่นะฮะ เล็งดีๆก่อนปุ้ม เงียบกิ๊บ <laughs> ไอ้บ้าเดี๋ยว ตรงนี้ได้อยู่ได้อยู่เล็งเล็งเล็ง มันจะบินกลับไปทำไมเนี่ย เออโจ๊ะ โดนเว้ยโดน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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่ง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 เปิดประตูสิ เข้ามาสิไอ้น้องเข้ามาสิ แล้วก็ปิดเฮ้ย เอา เอาติดไหม เอาไม่ติดเหรอ เฮ้ยเฮ้ยไม่ติดเหรอเข้ามาได้ปะ อ่าเข้ามาไม่ได้ไอ้น้องเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นมันต้องเปิดให้มันเข้ามาก่อนอะ เข้ามาสิ เข้ามาสิมันไปไหนละ เฮ้ยอย่าไปว่าไปบวกกับนกเรานะจริงด้วยอีเวนเอ้ยเดี๋ยว อย่า เออบินมาตามมาตามมา แล้วก็บินเข้ามาตรงนี้ ก็บอกเขาว่าเข้ามาตรงนี้ ไอ้น้อง เดี๋ยว โอเค ก็บินเป็นระยะทางเนี่ย ล่อมันเข้ามาตรงทางตรงนี้ มันไม่เข้าเว้ย ไอ้บ้านี่ เนี่ย ประตูปิดแล้วเนี่ย มันก็มาตีกรงเราเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะเปิดตรงนี้เนี่ย เราก็เข้าไปก็ได้ เออ น้อง เอ้ย ติด ติด อีหาย เอ้ย ติด เออ เออ เอ้ย ติด ติดลงไม่ได้ โอเค เสียนก เสียนก ยอม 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 เสียนกก็ได้วะ ยิงแล้วกัน เออ เสียนกก็ได้วะ เนี่ย เออ เข้ามา เข้าไปยัง เออ ปิด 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 เออ แบบนี้แหละ เออ ยอมเสียนกไปอันนึงก็ได้ นี่ นี่ เราก็ยิงมันนะ มันติดเข้าไปในนี้แล้ว เราก็ยิงรัวๆเลย เฮ้ย หนูก็จะไม่ได้แล้ว ติดอยู่ในกรง มันออกไม่ได้ มันออกไม่ได้ เราต้องรีบยิงนะฮะ ถ้าเป็นเอาแบบหินหรือเอาไม้มาเนี่ย มันอาจตีแตกก่อนได้นะครับผม เราต้องรีบยิงเนี่ย นี่ ยิงรัวๆเลย สลบซะทีเถอะไอ้น้อง เออ กี่นัดแล้ววะ ประตูเราจะแตกก่อนปะเนี่ย ไม่อยากเข้าไปใกล้ เดี๋ยวมันตี ประตูเราจะแตกก่อนปะโอ้ย เหลือเยอะ เหลือเยอะ ว้าย ออกไม่ได้ ยิงตูดมัน โอ้ เลเวลสี่ นี่ สลบเรียบร้อยนะครับผม เออ ก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ เออ ปึ๊บ กดเข้าไปนะ แล้วก็เอา ก็จะลองเอาคิวโบให้กันสักอันหนึ่ง ชึบ เรามาดูว่ามันจะช้าหรือเร็วหรืออะไรยังไงเนี่ย เออ ทำไมเสียงนี้วะ มีอะไรมากวนปะ ไม่มีนะ อันนี้โล่งอยู่ โอ้โคตรนานเลยบอกเลย กูจะทิ้งไว้หมดเลย แล้วก็ใช้ shooting palm อันหนึ่งด้วยนะฮะ กดฟรีเลยรอเลย ปึ๊บ นี่ก็ประมาณนี้เนี่ย มาดูกันว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ ผมเห็นเขาบอกว่านานมากเลยอ่ะ กูก็คิดว่านานอ่ะ เพราะงั้นเนี่ยกูจะใช้แบบว่าคูณสิบกับคิวโบอย่างไม่ลังเลเลย คือคูณสิบเนี่ยก็หาง่ายอยู่แล้วแหละ แต่คิวโบเนี่ยมันต้องมารอไข่ของอัลโลซอรัสอ่ะ มันจะช้านะฮะ ระหว่างนี้ก็รอๆไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวโก้จะมาให้ดูว่าหลังจากที่เราใช้เอ่อคิวโบเราบวกคูณสิบไปแล้วเนี่ย มันจะขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย แล้วมันต้องใช้เวลานานแค่ไหนในการจับตัวหนึ่งนะครับผม โอเค เดี๋ยวจะรอให้มันใกล้ๆก่อน เดี๋ยวจะตัดมาให้ดู เออ ทุกคนครับ โก้ทำพลาดอย่างแรงเลยอย่างหนึ่งนะฮะ คือลืมเอายาสลบมา ชิบหายละ ถ้าแบบมันขึ้นช้าอะไรอย่างงี้เนี่ยฮะ มันตื่นก่อน แล้วก็ก็เสีย เอ่อ คิวโบ แล้วก็เสียยาคูณสิบไปอ่ะ โอ้ ก่อนอื่นนี่แบบนกเราก็ตาย อุตส่าห์เสียสละนกเพื่อจะให้มันแบบเข้ามานี้นี่เพื่อจับนะฮะ เสียดายเสียดายเดี๋ยวต้องไปเรียก request นกมา แล้วก็จะไปหาเป็นยาคูณสิบมา เฮ้ย ยาสลบมาให้มัน โอเค ได้อยู่มั้ง ได้อยู่ ได้อยู่ นี่ request ตัวเทปาใจล่ามาแล้วนะฮะ เทปาจาร่า เออ ช่างมัน แล้วก็รอดูว่าอันนี้มันจะขึ้นเยอะแค่ไหน โอเค ใกล้แล้วนะครับสำหรับขีดแรกนะฮะว่ามันจะขึ้นเยอะแค่ไหน เอาเร็วเร็วเร็วเอาเลยเอาเลยน้องเอาเลย ปุ๊บสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์โอ้โห เฮ้ย อย่าบอกนะ คือคิวโบอันหนึงกับยาคูณสิบเนี่ยได้สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ทุกคนคิดดู อันนี้ขนาดเซิร์ฟง่ายนะฮะ โอ้โห จะบ้าตาย เดี๋ยวก่อนนี้เนี่ยคงต้องไปหายาสลบมาให้มันฮะ เดี๋ยวโก้จะตัดมาตอนตื่นเลยก็ได้ เพราะงั้นคิดว่าใช้เวลานานนอนชัวร์งั้นเดี๋ยวโก้จะตัดมาตอนตื่นเลยนะครับผม โอเค โอเคนะครับผมตอนนี้น้องก็ตื่นเรียบร้อยแล้วนะฮะทำหน้าโง่ๆอยู่ตรงนี้แหม คือตัวนี้ก็โก้จับได้นะครับ เป็นตัวผู้ ไม่เป็นไรอะ ก็เลือกไม่ออกเหมือนกันนะ เป็นไรนะฮะ คือตอนนี้เนี่ยน้องใช้เวลาทั้งหมดประมาณวันกว่าๆนะครับผม แล้วก็แดกคิวโบไปประมาณ เจ็ดแปด อันได้นะครับผมบวกยาคูณสิบไป นี่ไม่อยากนึกสภาพตอนที่แบบ อะไรอะแบบที่ไม่มียาคูณสิบหรือไม่มีคิวโบเลยนะ ถ้าจับเนี่ย มันใช้เวลานานมากจริงๆ โอเค เดี๋ยวก็ลองขี่น้องดูนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช้อานนะครับผมขี่ได้เลย แม่หล่อว่ะ ตัวสีขาวด้วย โดดบินดิ คือน้องจะบินได้ประมาณนี้ ถามว่าเร็วไหมก็ นิดนึงอะประมาณนึงครับผมไม่เร็วมาก แล้วก็เวลาขี่บนหลังน้องเนี่ยสามารถใช้ของได้นะครับผม นี่ แล้วเราก็ใช้มือซ้ายแบบบังคับให้น้องไปข้างหน้าไปข้างหลัง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ มือนึงก็แบบยิงปืนอะไรก็ได้อย่างเงี้ย ในการแบบอะไรประมาณนี้เนี่ยครับผม ถ้าบินถอยหลังเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ อีกอย่างหนึ่งที่เด็ดมากเลยคือแบบถ้าพุ่งลงนะฮะ แบบกดหัวลงปุ๊บ นี่มันจะเป็นพุ่งอย่างนี้เลย ไม่โคตรเท่ นี่กว่าจะได้ขี่นี่ยากเย็นชิบหายเลย แล้วก็รอน้องชาร์จใหม่ก่อนแป๊บหนึ่งเนี่ย คือเวลาพุ่งลงเนี่ยมันจะแบบลงเร็วมาก เราสามารถแบบย้อนขึ้นไปข้างบนได้ด้วย เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ ต้องแบบบินขึ้นไปสูงๆก่อน เหลียวลงมาข้างล่างนะ แล้วก็พุ่งลงไปปุ๊บ ฟิว แล้วก็แบบบังคับเนี่ยได้ เนี่ยให้มันพุ่งขึ้นข้างบนได้อีกเนี่ย จะเป็นสายสายอยู่เป็นได้ประมาณหนึ่งแล้วก็ลง แล้วก็หาย นี่พุ่ง โอ้สุดยอด สวยงามมาก เด็ดเด็ดเด็ดดีดีประมาณนี้เนี่ย คือเดี๋ยวไปลองดูให้มันน้องตี พลังพลังโจมตีน้องประมาณเท่าไหร่วะ มารี damage เก้าหกสิบเก้า เฮ้ยทำไมน้อยจังวะ เฮ้ย ตัวนี้สำหรับ คือตระกูลของตัว Griffin นี่นะครับผมมันจะมีแบบหลายแบบ คือแบบตัวเลือดเยอะตัวตีแรงตัวบินเร็วประมาณนี้เนี่ยสำหรับตระกูลนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นบินเร็วมั้งเพราะว่าแบบ damage น้องน้อยมาก แต่ก็ตีแรงอยู่ดีอะ เนี่ยถ้าบินเอื่อยๆมันก็จะแบบเป็นสายให้อยู่อะเป็นแบบ เสียงแหวกอากาศอะไรประมาณนี้แต่มันจะไม่เร็วเนี่ยเราก็จะไปลองแบบพุ่งใส่ตัวทีเล็กดูมันจะรอดไหม มันน่าจะได้อยู่นะฮะโอเคพุ่งขึ้นข้างบน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้แล้วก็พุ่งใส่เลย ฟิว โจมตี อู้มันไม่แรงอ่ะมันไม่แรงอ่ะ ก็ประมาณนี้แหละนะฮะสำหรับตัว Griffin นะครับผมก็เป็นไงบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ได้นะครับผมสำหรับคลิปหน้าเนี่ยใครอยากให้ทำอะไรต่อนะสามารถเม้นบอกได้เลยสำหรับคลิปนี้ลาไปแค่นี้แหละครับบ๊ายบาย ไปแล้ว